สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับ My name is Prim นะคะ วันนี้เราจะมาชวนทำสบู่ว่านหางจระเข้น้ำผึ้งกลิ่นใบเตยค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
หั่นกลีเซอรีนอยู่ค่ะ
อันตรายไหมคะ
อันตรายค่ะ
ต้องยังไงคะ
ต้องให้ปู่เขาช่วยนะคะ
นี่ก็คือว่านหางจระเข้ที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วทำไว้เยอะค่ะ ก็เลยแช่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็ตอนนี้เราจะนำมาปั่นนะคะ
นี่คือ ว่านหางจระเข้ที่นำไปปั่นมาแล้วนะคะ เราจะมากรองกันนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็ได้น้ำสมุนไพรว่านหางจระเข้แล้วนะคะ
ใครที่อยากได้ ใบกลิ่นใบเตยหอมๆนะคะ แล้วก็เอาใบเตยไปล้างแล้วก็เอาไปปั่นกันค่ะ
สัดส่วนและส่วนผสมทั้งหมดจะระบุไว้ใต้คลิปนะคะ
ตัดไป2แผ่นพร้อมกันเลยนะคะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะแต่ไม่อยู่แล้วตอนนี้
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะแต่ไม่อยู่แล้วค่ะ เอาใบเตยไปปั่นกันค่ะ โดยใช้ ว่านหางจระเข้ที่เราไปปั่นมา
น้ำนี้ใช่ไหมคะ เทลงไปในนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
เทลงไป
ปั่นมาแล้วค่ะ เราเอามากรองกันนะคะ
เมื่อนำน้ำว่านหางจระเข้ที่กรองแล้วใส่ลงไปในใบเตย แล้วนำไปปั่นก็จะได้เป็นน้ำสมุนไพรที่หอมมากๆเลยค่ะตอนนี้
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ได้สีเขียวและกลิ่นหอมจากใบเตยค่ะ แล้วยังมีความชุ่มชื้นจากว่านหางจระเข้ด้วยค่ะ กลีเซอรีนไป ละลายในไมโครเวฟกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ละลายกลีเซอรีนแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็เตรียมน้ำสมุนไพรที่เตรียมไว้ค่ะ น้ำใบเตยว่านหางจระเข้ค่ะ เราก็จะค่อยๆเทใส่ลงในกลีเซอรีนนะคะ และคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเท ลงในพิมพ์ซิลิโคนค่ะ เมื่อเทสบู่ใส่พิมพ์แล้วนะคะ อย่าลืมฉีดแอลกอฮอล์เพื่อไล่ฟองอากาศ ก็จะทำให้หน้าสบู่เรียบสวยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง จากนั้นก็แกะออกจากพิมพ์ ก็จะได้สบู่สวยถูกใจ แล้วก็หอมกลิ่นใบเตยจากธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย จบท้ายคลิปกับภาพดอกบัวดินสวยๆค่ะ สีชมพูน่ารักมากเลยค่ะ อย่าลืมแวะไปชมคลิปน้องปริมชวนทำขนมถ้วยใบเตยนะคะ สูตรเชฟโทมัส ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ